เรารู้แล้วว่ามันใช่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะพอใช่แล้วเขาก็จะหยุดทำเมื่อเจอปัญหา เขาหยุดเขาไม่ไปต่อ แต่ถ้าไปต่อเมื่อไหร่เราจะรู้เลยว่า ไอ้สิ่งที่คุณเชื่อว่ามันใช่อ่ะ คุณมองไม่เห็นหรอกว่ามันวิธีการมันทำยังไง ขอให้คุณทำไปเถอะในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันใช่อ่ะ เดี๋ยวคุณจะมองเห็นเอง เมื่อคุณเข้าไปใกล้มันแล้วคุณจะมองเห็นเองว่าวิธีการนี้มันคืออะไร ณ ตอนนี้มันไม่ได้มองตรงนั้นแล้ว มันไม่ได้มองอะไรเล็กๆอีกแล้ว มันมองไปที่เป้าหมายอย่างเดียวว่าเราจะสร้างเป็นจุดยืนให้กับในหน้าประเทศไทยได้อย่างไร การตามหาฝันมันก็เหมือนเวลาที่คุณขับรถกลางคืนนั่นแหละ คุณรู้ว่าคุณจะไปที่ไหน การขับรถกลางคืน คุณมองเห็นแสงไฟแค่ 50 เมตรอยู่ข้างหน้าคุณเท่านั้นเอง แต่ทำไมล่ะ พอเวลาที่คุณตามหาฝันของคุณเนี่ย ทำไมคุณหยุดคุณไม่ไปต่อ
ครับ ช่วงเวลาสั้นๆที่คุณนัท ได้พูดคุยกับเรานะครับ ผมเชื่อว่าได้แง่คิดมุมมองสำหรับหลายท่าน แต่ขออนุญาต ชี้ให้เห็นประเด็น ที่สำคัญมากๆอันหนึ่ง คือคำนี้ครับ โฟกัสครับ โฟกัสคือการที่คุณจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ คุณนัทพูดถึงในคลิปตอนที่บอกว่าคนเราเวลาที่เขาพบว่ามันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่น่าจะได้ทำแล้วมันดีแล้วเขาตัดสินใจทำ แต่พอมันเกิดปัญหา อะไรก็ตาม เขาหยุด เขาไม่ไปต่อครับ เขาไม่ไปต่อเพราะว่า ตอนที่เขา เกิดปัญหาเสียงในหัวมันจะเริ่มดังใช่ไม่ใช่ มันจะเริ่มดังประมาณว่าทำไมมันมีแต่ปัญหาทำไมฉันโชคไม่ดีทำไมมันช่างยุ่งยากขนาดนี้เอ๊ะมันจะใช่ฉันหรือเปล่า นะครับ เสียงมันดังครับเสียงในหัวมันดังครับ จนเขาลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย แทนที่เขาจะใช้เสียเวลาไปเพื่อโฟกัสปัญหาเหล่านั้นซึ่งยิ่งโฟกัสยิ่งเห็นแต่ปัญหายิ่งหมดพลัง ทำไม ไม่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกจากปัญหาตรงนั้นได้ จัดการปัญหาตรงนั้นได้ ผลลัพธ์อะไรที่มันยิ่งใหญ่ที่ปลายทางที่มันรออยู่ เมื่อกี้ที่เราเข้ามานะครับเรามีภาพภาพหนึ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมใช่ จริงๆแล้วคุณอยากได้วิธีหาเงินแต่จริงๆแล้ว เบื้องหลังของคำว่าหาเงินของคุณมันคือมันมีภาพอันหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตของคุณที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณใช่ไหมใช่ และระหว่างทางที่คุณจะไปถึงให้ภาพนั้นเกิดขึ้นน่ะแน่นอนครับปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้แต่คนส่วนใหญ่ที่จะไม่ได้เข้าใจ เขาจะมองแต่ปัญหาตรงนั้นแล้วทุกอย่างก็คือ ชะลอไปหยุดไป จนลืมไปเลยว่าปลายทางที่เกิดขึ้นเนี่ย มันงดงามขนาดไหนมันภูมิใจมันมีความสุขในชีวิตขนาดไหน ดังนั้น โฟกัสจึงเป็น